นี่ครับหน้าซอยสุขุมวิท 57 นะครับ ทางลง BTS เลยนะ ซอยสุขุมวิท 57 เหมือนตอนนี้เป็นโรงแรมนะฮะ ระดับเหมือนตอนนี้เขาก็ ทำจน ซอยมันดูดีนะดูกว้างเป็นซอยที่กว้าง จอดรถ1เลนยังวิ่งสวนทางได้2เลนนะแต่ก็เป็นซอยที่สวยเลยนะครับ ด้านหน้าตะกี้ไปกินมามีร้านบะหมี่ร้านอะไรใกล้ๆทองหล่อนะอร่อยใช้ได้ หน้าปากซอยก็มีร้านอาหารนะในซอยนี้ดูพรีเมียมขึ้น ครับ ก็ซอย ต้องบอกว่าซอยนี้มันดูดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ จากวันแรกที่ อาจจะที่LAVIQเริ่มสร้างนะฮะ เข้ามาก็นอกจากจะเป็นโรงแรมนะฮะเป็นหมู่ตึกแถวนะแต่ก็ ดูไม่ได้วุ่นวายนะเป็นร้านอาหารก็ดีคนอยู่แถวนี้มีอะไรกินนะ แล้วก็เป็นตึกใหญ่ๆนะฮะ เป็นบ้านคนซึ่งก็ สองหลังเองนะครับ หลังจากนั้นถัดมาก็จะเป็นนี่27วิศวกรรม ครับคือโครงการเดอะสแตรนด์นะครับเดอะสแตรนด์ทองหล่อ ก็เดอะสแตรนด์เขาก็มีทางเข้าฝั่งนี้ด้วยนะฝั่ง57ด้วยแต่ทางเข้าหลักเขาจะอยู่ฝั่ง สุขุมวิท55นะทองหล่อนะ ตรงข้ามเดอะสแตรนด์ก็จะเป็น ไม่รู้เป็นอพาร์ตเมนต์หรือโรงแรมนะน่าจะเป็นโรงแรมมากกว่า 7-8 ชั้นนะฮะโรงแรม low rise นะครับถ้าจะเดอะสแตรนด์ ที่เปล่าตรงนู้นก็เป็น เชงกรีล่านะ เป็นตึกเชงกรีล่า นะครับ นี่ตอนนี้เราถึงLAVIQแล้วนะ ถัดจากLAVIQไปนะฮะ อันนี้เป็นโรงแรมนะที่โล่งๆก็เป็นโรงแรมก็ตึกขนานกับ เดอะสแตรนด์เลยนะครับ ตรงนี้เป็นโรงแรม นะครับ มาละLAVIQครับนี่ป้ายสวยนะ มาให้ดูป้ายที ผมไม่ชอบเลย นะครับเดินเข้ามาในLAVIQนะครับ เข้ามาเจอสวนด้านหน้านะพื้นที่เกือบไร่นะเขาปล่อยไว้เป็นสวน นี่นะครับตึก นะครับ ก็เป็นตึกที่ setback ดีนะ setback เยอะมากดี ด้านหน้าก็มี structure เก๋ๆนะครับ สวนด้านหน้า นะครับ สวนด้านหน้าก็เล่นพวกน้ำพวกอะไรนะแต่ตอนนี้น้ำยังไม่เปิด นะ นี่ ตึกสวยนะโอ้โหมือสั่นมือสั่น ตึกสวยนะสวยจนมือสั่นเลย เดินเข้าไปนะฮะก็จะเป็นล็อบบี้นะครับ นี่ครับล็อบบี้ เข้าไปดูในล็อบบี้อีกที